เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับอ่าในช่วงระยะเวลานี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับ Yada Game Center ครับท่านผู้ชมรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับแพ็คใหญ่สุดคุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้นะครับวันนี้ครับทุกคนผมจะมาพูดในส่วนของตัวละครครับ ovelhaul นะฮะก็คือผมจะทำรายการนี้เป็นรายการใหม่เลยแล้วกันนะครับก็คือเจาะลึกสกิลของตัวละครหรือว่าเป็นการแปลสกิลไปในตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคแล้วก็จะบอกในส่วนของ tier list ด้วยนะ tier list ว่าตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ในระดับไหนนะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับใน tier list นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ควรจะเปิดหาไหมนะควรจะเปิดหาไหมนะตอนนี้เนี่ยโอเคไหมครับแล้วก็ในส่วนของอ่าตัวละครสกิลนะครับจะอธิบายสกิลลึกนะครับโอเคป่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้นะสำหรับใครที่ขี้เกียจเข้าไปดูข้อมูลฮีโร่นะครับหรือว่าเล่นอยู่แล้วแล้วก็ขี้เกียจเล่นอ่ะก็จะเล่นเล่นไปนะครับแต่ว่าเขาไม่รู้รายละเอียดของตัวนั้นจริงๆนะครับทั้งสกิลติดตัวหรือแม้กระทั่งสกิลธรรมดาของมันว่ามันลดอะไรบ้างมันเพิ่มอะไรบ้างมัน heal มันทำอะไรได้บ้างนะแต่ละสกิลนะครับจะได้รู้เรื่องด้วยนะครับในการจัดทีมนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับผมจะพยายามทำฮีโร่ทุกตัวเลยตัวที่มันน่าสนใจนะครับโอเคไป เริ่มแรกเลยครับท่านผู้ชมสกิล ultimate ของเขานะครับคือ Ultra Push นั่นเองหรือว่า Ultra Push อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะสกิลนี้นะครับสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับหากศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยเป็นฮีโร่นะครับเช่น Endeavor All Might นะครับ Midoriya อะไรก็ตามที่แม่งเป็นฮีโร่นะครับทุกคนโอเคเขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆเลยก็ถ้าไปเจอพวกศัตรูตัวร้ายเนี่ยพลัง ulti ของเขาเนี่ยจะธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าไป fight กับพวกฮีโร่เนี่ย มันจะเพิ่มพลังมหาศาลครับทุกคนก็จะตุ้มตุ้มตามนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไป สกิลถัดมาครับทุกคนเป็นสกิลที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับ ovelhaul นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อในทางของ พี วี อี และ พี วี พี นะครับทุกคนตัวนี้นะครับสกิลนี้สกิลแรกมันนะฮะสกิลที่ยังไม่ได้อัพสกิลสองนะครับก็คือสกิลแรกนั่นแหละพูดอะไรเยอะแยะวะนะครับสกิลแรกนะครับทุกคนสร้างความเสียหายสามร้อยห้าสิบแก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับโอกาสปานกลางนะครับที่จะติด fear ก็คือความกลัวนะครับกับศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยสอง turn เลยนะครับและลดพลังป้องกันของศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn อ่าสกิลนี้เนี่ยจะเด่นในเรื่องของลดพลังป้องกันมากกว่านะครับแล้วก็แนะนำว่าให้เป็นตัวแรกนะครับพอเขาเปิดเนี่ยเราก็ลดพลังป้องกันเลยนะครับเพื่อนก็จะได้ปุ้งปังปุ้งปังแต่ว่าสกิลนี้คือสกิลโดนหนึ่งตัวนะ มันมันจะเข้าไปทางเนี้ยปุ้งใส่หนึ่งตัวนะครับอ่ะ โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ สกิลนี้ข้ามมาครับ สกิลที่สองครับทุกคน สกิลนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็นสกิลหมู่ครับทุกคนแต่ว่าลดความเสียหายลงมานิดหน่อยนะครับ สร้างความเสียหายที่ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ เอ้ยศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหาย เอาใหม่นะครับทุกคน สร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือโดนสามตัวเลยนะครับ อ่ะ โอกาสต่ำนะครับ ที่จะทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตี bleed ทีนะครับ bleed ทีก็คือเอ่อ ไม่ให้เลือดออกนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนเราไม่ให้เลือดออก ก็คืออธิบายภาษาเกมก็คืออ่า คือโอกาสที่เราไม่โดนโจมตีอะนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ไม่ให้เราเลือดออกนะฮะอืมสาม turn นะครับ หลบเก่งนะ หลบเก่งนะครับ อืมผมผมเคยแล้วนะครับ มันโจมตีมาแล้วเราหลบนะอันนี้ก็เป็นสกิลของเขานะครับทุกคน ลดพลังของศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่หมดนะเนี่ย ก็คือลดพลังโจมตีของศัตรูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปุ้ง โดนทั้งหมดเลย ลดไปหมดเลย สาม turn นะครับ อ่ะ ใกล้หมดแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Overhaul นะครับ มา สกิลติดตัวครับ เมื่อ เอช พี เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพิ่มความเสียหายของสกิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเริ่ม wave นะครับ แต่ละครั้งพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับ เอช พี Auto Heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นี่สกิลนี้ดีมากเลยนะทุกคน คือ ใน wave แต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมี turn ของมันใช่ไหมเวลาเราโดนโจมตีเนี่ยเพื่อนเรานะครับทุกคนมันก็จะ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะโหโคตรดีเนี่ยก็คือเป็นสาย heal ด้วยนะเนี่ยถ้าเล่นคู่กับตัวใหม่นี่ก็โหดนะครับเพราะทีมผมทำอยู่นะครับแล้วเห็นว่ามันดีผมก็เลยเอามาแนะนำเนี่ยเผื่อบางคนไม่รู้นะครับมาดูสกิลถัดมานะครับเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรักษา เอช พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ครั้งเดียวเท่านั้นเมื่อ เอช พี เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านะครับลดระยะ cooldown ลง สาม turn นะครับอ่ะโอเคครั้งเดียวนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมจะมาพูดในส่วนถัดมานะครับทุกคนก็คือส่วนของ ตัวนี้นะครับ tier list อยู่ตรงไหนนะครับอ่าตรงนี้ทุกคนอยากรู้แหละนะครับแล้วก็ควรหาเปิดไหมนะตอนนี้เนี่ย tier list ตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้ง พี วี อี และ พี วี พี ครับถือว่าเป็นการผ่านมากๆเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ฮีโร่นี่หว่า <laughs> โอเคสำหรับเจ้าตัวร้ายตัวนี้ Overhaul นะครับตัวสุดเท่นะครับอัตลักษณ์กฎของเขานะครับท่านผู้ชมก็ ตัวนี้ tier list นะครับของ พี วี พี ก่อนแล้วกัน พี วี พี Arena นะครับตัวนี้จะจัดอยู่ที่ระดับ S นะครับมีสูงสุดถึง เอส เอส นะครับ เอส เอส เนี่ยที่จริงมันไม่มีตัวอะไรมากนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า S เนี่ยเขาใช้กันเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เอส เอส ไว้ให้ดูนะตอนนี้ก่อนนะครับที่เขายืนยันว่าใช้ได้ยาวนะครับนี่นะ เอส เอส นะครับ อ่ะส่วนของ S มันก็มีตัวนี้นะครับ Overhaul นะครับตัวนี้อยู่ระดับ S แล้วกันนะผมไม่พูดเยอะแล้วกันคลิปนี้เพราะผมทำ tier list ไว้ให้แล้วเนี่ยถ้าใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับ tier list นะครับท่านผู้ชม โอเคในส่วนของ พี วี อี ล่ะลุยบอสลุยด่านปกติหรือลุยอีเวนต์นะครับตัวนี้จัดอยู่ในระดับไหนนะครับอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กอ่ะเฉลยครับก็อยู่ในระดับ เอส เอส แน่นอนครับ เอส เอส นะครับทุกคนตัวนี้ก็โคตรเก่งเลยนะครับใน พี วี อี นะฮะ ยืนยันกันหมดแล้วนะครับทุกผู้เล่นนะครับอันนี้จริงๆแล้วก็ใช้ได้ยาวแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ถามว่าควรเปิดหาไหมนะครับ ในอนาคตเนี่ย ตู้ของมันนะตู้ของ Overhaul ก็จะเข้ามาอีกแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีตู้ที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ชอบตัวละครตัวนี้และอยากเล่นหยิบมาใช้ด้วยนะครับ อ่าผมแนะนำว่าให้เปิดนะครับควรเปิดหานะครับแต่ว่าถ้าใครทำทีมพวกทีมอื่นอ่ะไอทีมที่มัน ทีมเขียวทีมม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลุดไปแล้วเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่เล่นละกันหรือว่าใครที่เล่นไปแล้วรู้สึกอยากได้ขึ้นมาก็เปิดหาได้ครับควรเปิดหานะ ตอนนี้นะครับตอนนี้มันมี แพ็คนะครับตู้หนึ่งที่เป็นเปิดแค่ตู้แดงนะครับโอกาสได้ตัวแดงเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าตู้อื่นนะครับแล้วก็ตัวนี้ Overhaul เป็นธาตุแดงก็มีอยู่ในนั้นแน่นอนครับทุกคนก็ไปเปิดหาได้นะครับมีทั้ง Endeavor อะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในนั้นอย่างที่ผมพูดไปนะครับแล้วก็ ในส่วนของตู้อื่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็มีเยอะไงมันก็มีนะตู้ใหม่ตัวนี้ Overhaul ก็อยู่นะครับแต่ว่าโอกาสได้ของเขาเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับถ้าคุณไปเปิดตู้แดงก็โอกาสได้มากขึ้นเท่านี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับตัวนี้ผ่านครับทุกคนผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุ่มตุ่มนะครับผ่านนะครับตัวนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ